เนื้อเพลง สู้ๆนะคะ สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ เอาวิวสวยๆมาให้ดู อุตส่าห์ปีนขึ้นภูเขาไป
ต่อทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดี ความหวังเคยมีคงมา
ของเจ้าเอ๋ยไหลหลั่งดังน้ำใจชาวอีสาน ลองคงมั่นเลิศล้ำ เอองงกับระบบ งงมากค่ะ สวัสดีค่ะน้อง ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน ดูแลลูกหลานน้องนุ่งพี่น้องมา ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะเนี่ย FC บ้านพวกยายแดงประภาพร
ให้สาวไกลบ้านคนนี้ ได้มีคนคอยปลอบเหงา งานยุ่งมองอาศัย รับรองไม่รบกวนนาง ช่วยเป็นพี่ชายได้ไหม
เดียวกำลังจะลงแล้วค่ะท่าน นี่อยู่กรุงเทพเหรอคะ ตามนอยู่กรุงเทพเหรอคะ ถ้าอุเทนหรือจะเป็นทาสหน้าแก สวยจริงแม่สาว บันไดอยู่ทางใด ไปโทรอะไรอ่ะ ใช่ขึ้นทุกวัน ผ่านแล้ว ผ่านทั้งเรียวทั้งสตรีม เออ อลิสาเธอได้นี่ไหม ปีเดียวกันใช่ไหมเออทาอุเทน3 4 5เชิญเลยพี่ยาอย่าภาวะพะวง น้องขอบอก ตามตรงหากตกลง ยังเห็นยายไหมแต่ตัวยายเนี่ยมันเป็นมืดไปเลยนะ เออเป็นมืดแล้วก็กำลังเชื่อมต่อ
ไปทุกเรื่องราว ให้สาวดอกหญ้าอุ่นใจ
อาหารก็ถึงบ้านเธอแล้ว ผมก็โสดโสดทุกเวลา โอ้ย
ลอยไปลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูเหมือนมีความสุข
รักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินหนอกินกับทราย ลำบากคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้ หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาละ I love you new now bye bye หน้าตาเธอคมขำน่ะ คิดว่าเธอเป็นคนทางใต้เนาะ เออ หน้าตาแบบคมขำแบบไปทางใต้เลยนะ เดือนเพ็ญสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายเยาจะลงแล้วนะ ม่วนม่วนว่าสั้น มันเพลงของหญิงเนี่ย มันมีอยู่เพลงหนึ่งนะ เพลงนี้เพราะมากเลยยายจำชื่อเพลงไม่ได้อะ สาวม.ปลายน้องอายคมฮักวิชาหักอ๋อโอเคโอเค มันชื่อเพลงอะไรอะนิวนาว สาว ยุงกัด สี ใช่แล้วใช่แล้ว inner มาเต็มเต็ม <laughs> สีมีลูกติ๊ก คอยกะบ่พิษกะบุญใดๆเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง อะน้อง
สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งาม งาม
ยายสมอยากฟังจำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะนิวนาว มันเป็นเพลงที่แบบว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นเพลงที่เราแว่เนี่ย ยังไม่เห็นทักทายเข้ามาเลย ใช่ไหม เข้าไม่ได้ใช่ไหมเดือนเพ็ญ แม่จะลงแล้วนะ ไปไลฟ์สดบ้านนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วจะไป เดวชื่อ ฟีดคนนั้นนะคะตามไปดูเขาอยู่ มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับว่าไปหลงรักคนรวยอ่ะ แล้วพ่อแม่เขากีดกันอ่ะ music เพลงนั้นอ่ะ คุยเยอะไปไหมเนี่ย อันตรายปะเนี่ย มีอะไรแปลกๆเนเด้อ เจ้าเอ๋ย โอ้นอการเรียนนางเลยพลาดพลังเสียท่าย้อนตำต่อสาวไปน้ำตา ลูกสาวเรียนเก่งหล่นพ้นได้ผัดแม่นล้านได้นอ เจ้าเอ๋ยโตรสหวานใครรับประทานถูกอกติดใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ถูกอกถูกใจเนื้อแดงใจวายวันนี้ไม่
รักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่
อนุญาตนะน้องนิวนาวพี่แดงไม่อนุญาตแน่นอน ขอบคุณนะคะน้องอนงหัวใจแดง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 ผู้หญิงสมัยนี้ผัดแห้งสิ่งโสดสิ่งสิ่งแห่งตำไว้เอิ้นว่าต่อหัวใสถูกผู้ใดก็จนลมความระบม บาสโลบอย่าจบแค่พบนะ โอ้ยนิวนะ สวัสดีคุณเชื่อมต่อช้า มักคัก หัวใจคืนมา อุตส่าห์หาเพลงให้
ความฮักมาล้มเท้า ย้อนผู้บ่าวเขมราฐใจดำ อ้ายบ่จำเลยบ่
โอเค เจอกันหลังไมค์ ตา บอกว่าขออย่ามาทางจอ เดี๋ยวพออพันสิดามันบ่ดี
วางแผน เมื่อน้องเป็นของใจพี่ รบกวนชั่วคราววันนี้ เป็นที่พักพิง
สวยเด่นงามรู้ผู้สาวสกลนคร เห็นไหมเห็น รักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญารักจนแก้วตาชีพมลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกท่าอุเทน สวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าอุเทน แม่นบ่
เด้อ น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม โอ้พอใจซ่อนเร้น เห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน
ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ ร้องไม่ได้ ร้องไม่ได้ เนื้อ มันเห็นชัดเลยอะจากที่มันนิ่งมาก นิ่งมากเลยอะ เออ นิ่งมากเลยอะจนแบบมา2 วันติด ลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้น ว่ารู้สึกแบตจะหมดแล้วมั้ง แบตจะไม่โอเคแล้ว พี่คนที่นิวนาวรู้จักเขาก็เล่นแบบนี้แหละ เขา
ห่างย้ายไกลบ้าน มีหลักประกันเพียงวุฒิชั้น ม. ไต่ฝันจนถึงวันเราวันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้า
นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตาตัวเราเอง จ้องกระจกดูเพียง คุณ AI ขอบคุณบอสมาร์คที่นำส่งคลิปนะคะ I love you AI I love you user ทุกๆ เนื้อเพลง
ห่างย้ายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นมไต่ฝันจนถึงวัน
สวัสดีจ้าน้องอนงพี่ประภาพรรุ่นเดียวกันเปล่าไม่รู้นั่นน่ะเป็นเพื่อนกันเนาะอนงกับประภาพร
จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ เมื่อเลิกงานดามเงา
สองหน แม่พอทนน้องวังดีต่อเอคีซีนอกย้ำแหลงหาฟักแฝงนอกแตงเตาเอา แล้วหนูไปเจอกับตามนได้ยังไงอ่ะ ถามหน่อย เป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วงนี้ก็
มันซึมในสวงจันเพียงครึ่งดวงใครจันจะรอใคร
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายพอรู้ดี